สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่คุณผู้ฟังจะไปรับฟัง ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราเหตุการณ์ขวัญผวาที่เราประสบพบเจอมานั้น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง ที่เราพักอาศัยอยู่ เราอยู่ที่คอนโดแห่งนี้ก็ประมาณปี2 ปีได้แล้วค่ะ ซึ่งเราปกตินั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกับใคร กิจวัตรประจำวันของเรา ไปทำงานในตอนเช้า แล้วกลับมาในตอนเย็น เลยไม่ค่อยได้สุงสิงกับใครแต่เอาจริงๆนะ ถ้ามีคนมาพูดกับเรานั้น เราก็พูดแหละ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่หยิ่งอะไร เรามีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนห้องข้างๆ เวลาที่พี่เขาเดินออกมาข้างนอก หรือเวลาที่เดินสวนกันระหว่างทาง พี่เขาจะเป็นคนที่ทักเรามาก่อนเป็นประจำ เราก็เลยกล้าที่จะคุยด้วย สมมติชื่อว่าพี่เข็มแล้วกันนะคะเวลาที่เราเจอพี่เข็มนั้น บางทีเราก็เห็นว่าแกจูงลูกตัวเล็กๆของแกมาด้วย อายุน่าสักประมาณ 1-2 ขวบ เป็นผู้หญิงนะคะ เวลาที่เราเจอแกก็ทักทายแกไป และบางทีก็มีขนมนมเนยซื้อไปฝากน้องเขาด้วย จนเราก็เริ่มคุยสนิทกันแล้วค่ะ จนพักหลังๆมานั้น เราเห็นสีหน้าและท่าทางของพี่เข็มเปลี่ยนไปค่ะแกดูเคร่งเครียดสีหน้าไม่ค่อยจะยิ้มแย้ม เหมือนตอนที่เราเจอแกแรกๆ เราก็เคยถามพี่เข็มนะ ว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายไหม มีอะไรเครียดหรือเปล่า พี่เข็มก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดเรื่องนี้ แกบอกแค่ว่าไม่เป็นอะไรหรอก พี่ก็แค่ทะเลาะกับแฟนนิดหน่อย จนกระทั่งมันก็เกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิดขึ้น แต่ในช่วงที่เกิดเหตุนั้นเรามีธุระที่ต้องไปทำที่ต่างจังหวัด เลยไม่ได้อยู่ที่คอนโด ก็จนมาถึงวันที่เรากลับมาที่คอนโด ในวันนั้นเราไม่ได้เจอพี่เข็มเลยค่ะ และไม่ได้พูดคุยกับใครเลย ในคืนนั้นเรานอนดูทีวีอยู่ และจู่ๆเราได้ยินเสียงจากห้องข้างๆ ก็เป็นห้องของพี่เข็มนั่นแหละค่ะ เป็นเสียงเด็กที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ และมีเสียงแบบหัวเราะคิกคัก ในช่วงเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม เราก็แปลกใจ ทำไมลูกของพี่เข็มยังไม่นอน ซึ่งป่านนี้แล้ว ยังคงเล่นสนุกสนานกันอยู่อีก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร ได้ยินเสียงอยู่สักพักใหญ่ๆ จนสักประมาณเกือบจะเที่ยงคืน เสียงนั้นก็เงียบไปค่ะ เราก็เลยเข้านอน พอในเช้าของวันถัดมา เราก็ยังไม่ได้พบพี่เข็มเลยนะคะ ปกติเราจะพบเจอพี่แกในตอนเช้าทุกๆวัน เพราะแกจะออกไปธุระข้างนอก หรือบางทีก็พาลูกออกมาซื้อขนม คือก็จะเจอเป็นประจำ แต่วันสองวันมาแล้ว เราไม่ได้เจอพี่เข็มเลยค่ะ เราก็เริ่มคิดสงสัยแล้วว่า หรือว่าพี่เข็มจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก ยังคงใช้ชีวิตอยู่ปกติ จนกระทั่งในคืนที่สองมานั้น เราได้ยินเสียงของเด็กวิ่งเล่นอีกเหมือนเดิม คือช่วงเวลาก็ประมาณ 4-5 ทุ่ม เป็นเสียงเด็กวิ่งเล่น และเสียงหัวเราะ เราคิดว่าก็เป็นเรื่องปกติ เพราะก็ได้ยินมาหลายคืนแล้ว จนในเช้าของอีกวัน เราก็สังเกตว่า มีห้องตรงข้ามกับห้องของพี่เข็ม และห้องข้างๆพี่เข็มนั้น เห็นว่าเขากำลังขนของย้ายของออก ซึ่งสองห้องนี้เราก็ไม่เคยพูดคุยกับเขามาก่อนเลย เราก็คิดว่าเขาน่าจะย้ายของปกติละมั้ง ก็ไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งเรากลับเข้ามาที่คอนโดในตอนเย็นแล้ว ก็เห็นคนที่อยู่ห้องตรงข้ามของพี่เข็ม ซึ่งเขาน่าจะยังคงเก็บของยังไม่เสร็จ แล้วเขากำลังจะเดินสวนกับเรามา ในจังหวะนั้นเขาก็หยุดค่ะ และเขาก็ทักเราว่า น้องไม่เจอบ้างเลยหรอ เราก็แปลกใจมาก ไม่เจออะไร งงกับคำถามที่พี่เขาถามมา เราก็เลยถามไปว่า ไม่เจออะไรหรอกคะพี่ พี่เขาก็เลยพูดว่า เอ้า น้องไม่เจอวิญญาณของเด็กที่ตายในห้องนี้บ้างเลยหรอ แล้วแกก็ชี้ไปที่ห้องของพี่เข็ม เราก็ตกใจมาก พอได้ยินแบบนั้น ก็เลยถามว่า ฮะ อะไรนะคะ น้องเขาตายแล้วหรอคะ พี่เขาก็เลยตอบกลับมาว่า เอ้า ไอ้น้อง ไม่รู้หรอเนี่ย ว่าห้องนี้มันเฮี้ยนหนักมากเลยนะ ก็เมื่ออาทิตย์ก่อนนะน้องก็พลัดตกจากตึกและตายคาที่เลย เราได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่อีกเลยค่ะ ก็เลยถามเรื่องราวว่ามันเป็นอย่างไร คือเราก็บอกพี่เขาว่าเราไม่ได้อยู่เมื่ออาทิตย์ก่อนก็เลยไม่ได้รู้เรื่อง พี่เขาก็เลยเล่ามาว่า พี่ก็ได้ข่าวมาว่า ในวันนั้นแม่ของเด็กคนนี้น่ะเขาไม่ได้อยู่ห้อง เขาปล่อยให้ลูกอยู่กับสามีของเขา และพี่ก็มารู้ข่าวอีกทีก็คือเห็นรถกู้ภัย รถพยาบาลก็มากันเต็มที่ใต้คอนโด พี่ก็เลยเข้าไปดู ทางคนที่เห็นเหตุการณ์นั้นเขาก็บอกมาว่า น้องก็พลัดตกลงมาจากชั้นที่5กับชั้นที่เราอยู่นี่แหละ สภาพก็คือนอนคว่ำเลือดไหลนอง จากที่พี่ได้สอบถามเขามานะ ในวันนั้นแม่เขาก็ไม่ได้อยู่ที่ห้อง เลยปล่อยให้ลูกอยู่กับสามี แล้วสามีคือเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาไหน ไม่ค่อยที่จะสนใจลูกไม่ดูแลลูก ลูกก็ยังเล็กๆก็เล่นซนตามปกติแหละ จนไปเล่นตรงที่ระเบียงหลังห้องแล้วมันเกิดพลัดตกลงมานี่แหละ ก็หลังจากที่เกิดเหตุ พี่ก็เห็นว่า ทางสามีของเขาและแม่ของเด็กนั้นก็พากันย้ายออกไป แล้วเรื่องราวความหลอนก็เกิดขึ้น คนที่อยู่ในตึกนี้ก็เจอเป็นประจำเลยนะพี่ก็เจอ บางทีก็ได้ยินเป็นเสียงร้องไห้มาจากในห้อง บางทีก็ได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นจนพี่ก็ทนไม่ไหวก็เลยต้องย้ายออกนี่แหละ แล้วน้องไม่เจอบ้างเลยหรอ เราก็เลยคิดย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เราเจอเมื่อคืนก่อนหน้านี้ เราก็เจอเหมือนกันนี่นา แต่ในตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รู้เรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง เราก็คิดว่าน้องเขาก็น่าจะวิ่งเล่นตามปกติแหละ พี่เขาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ เพราะน้องเขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วห้องนั้นไม่มีใครอยู่ จนเราก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาเลยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็เริ่มได้ยินข่าวที่เขาร่ำลือไปทั่ว เราได้ไปคุยกับลุงยามที่อยู่ข้างล่าง ลุงแกก็บอกว่าเจอเหมือนกัน ลุงไม่ได้มาทำงานในวันที่เกิดเหตุ พอกลางคืนของอีกวันลุงก็มาเฝ้าเวรยาม และก็ยังไม่รู้ว่ามีคนเสียชีวิตก่อนหน้านี้ ลุงก็เห็นว่า มีเด็กนั่งร้องไห้อยู่ตรงจุดที่น้องเขาพลัดตกลงมานั่นแหละค่ะ และลุงยามก็พยายามที่จะเข้าไปพูดปลอบว่าน้องมาจากไหนอยู่ห้องไหนเดี๋ยวลุงจะไปส่ง แต่พอน้องเขาเงยหน้าขึ้นมา ลุงก็เกือบช็อก เพราะสภาพใบหน้าของน้องคือมีเลือดเต็มไปหมดเลย แล้วน้องเขาก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา หลังจากที่เราดูเรื่องราวทั้งหมด เราก็อยากจะพูดคุยกับพี่เข็มเพราะสงสารแกเหมือนกัน แต่เราไม่รู้ว่าจะติดต่อกับพี่เข็มได้อย่างไร เราก็เลยไปขอเบอร์จากเจ้าของคอนโด ก็ได้เบอร์มาจริงๆค่ะ และเราก็ได้โทรไปพูดคุยกับพี่เข็ม และก็ได้แสดงความเสียใจกับพี่เขาด้วย คือเราก็บอกว่าเราไม่รู้เรื่องเลย เพราะในตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ที่ห้องด้วย เราก็ถามพี่เขาว่าเป็นยังไงบ้าง แกก็บอกว่า แกทนอยู่กับสภาพที่ห้องนั้นไม่ได้ เพราะจะเห็นเหมือนกับว่าลูกยังคงอยู่กับเขาอยู่ตลอด และยังคงคิดถึงลูกอยู่ตลอด ก็เลยย้ายออกมาจากที่นั่น และส่วนสามีณตอนนี้ พี่เข็มก็บอกว่าได้เลิกรากันไปแล้ว เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทนกับสภาพอารมณ์ของสามีได้ ถ้าลองย้อนกลับไปตอนที่เราคิดว่าพี่เข็มน่าจะเครียด เราก็คิดว่านี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุ แกก็เลยยอมเล่าทั้งหมดให้เราฟัง ว่าแกทะเลาะกับแฟน เลยคิดว่าต่างคนต่างแยกทางกันดีกว่า และพี่เข็มก็บอกว่าตอนนี้ พี่ก็ได้ย้ายกลับไปอยู่บ้าน แล้วรู้สึกว่าสบายใจขึ้น เราก็ได้แต่ให้กำลังใจพี่เข็มไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นเพื่อความสบายใจ และเราอยากที่จะทำบุญไปให้น้องเขาด้วย เราก็เลยไปทำบุญอุทิศบุญกุศลไปให้น้อง แต่เราก็ยังคงอยู่ที่คอนโดแห่งนี้นะคะ เราคิดว่าเราก็ไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนั้น แค่บางครั้งที่ได้ยินเสียงน้องเขา แต่น้องเขาก็ไม่ได้มารบกวนอะไรเรามากมาย เราก็เลยอยู่ที่นี่ได้ และเราก็หมั่นทำบุญไปให้น้องเขาเสมอเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใด ที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา ในค่ำคืนนี้ หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ